เมื่อ 15 แบรนด์ตราช้างรวมเป็นหนึ่งเดียว ดีอย่างไร
ถ้าเขาไม่รวมกันนะผมก็คงไม่รู้หรอกครับว่าเขามีของเด็ดๆให้เลือกมากขนาดนี้
ลูกค้าเขาก็เลือกง่ายไม่ต้องพูดเยอะ ตราช้างชื่อเดียวรับประกันได้เลย
บ้านหลังเนี้ยใช้ช้างทั้งหลัง งานก็จบง่าย ทั้งเจ้าของบ้านและผมก็สบายใจกันทุกคนแหละครับ
ปกติก็ใช้อยู่แล้ว วันนี้ช้างทั้งหลังภูมิใจจริงๆครับ
นั่นคือเหตุผลที่ 15 แบรนด์วัสดุก่อสร้างชั้นนำรวมกันเป็นตราช้าง เพื่อบ้านที่ดีที่สุดของคนไทย
ตราช้างสิครับ มีทุกอย่างที่อยากได้
ตราช้างสิคะ มีครบ
ใช้ช้างทั้งหลังสร้างบ้านง่าย
ตราช้างครับ ชื่อเดียวได้บ้านทั้งหลัง
รวมเป็นหนึ่งเดียว ตอบได้ทุกความต้องการ ตราช้าง
ตราช้างสิครับ มีทุกอย่างจริงๆ ทั้งหลังคา ฝ้า ผนัง พื้น และระบบประปา
เรียกว่าทุกอย่างของบ้านชื่อเดียวเลยค่ะ ช้างทั้งหลัง
รวมเป็นหนึ่งเดียว มีครบสร้างได้ทั้งหลัง ตราช้าง
ใช้ช้างทั้งหลังสร้างบ้านง่าย ทุกส่วนของบ้านก็ลงตัวไปหมดแล้วครับ
ลูกค้าเขาก็เลือกง่ายไม่ต้องพูดเยอะ ตราช้างชื่อเดียวรับประกันได้เลย
รวมเป็นหนึ่งเดียว มั่นใจได้ทุกเรื่อง ตราช้าง เมื่อ 15 แบรนด์ตราช้างรวมเป็นหนึ่งเดียว ดีอย่างไร
ถ้าเขาไม่รวมกันนะผมก็คงไม่รู้หรอกครับว่าเขามีของเด็ดๆให้เลือกมากขนาดนี้
ลูกค้าเขาก็เลือกง่ายไม่ต้องพูดเยอะ ตราช้างชื่อเดียวรับประกันได้เลย
บ้านหลังเนี้ยใช้ช้างทั้งหลัง งานก็จบง่าย ทั้งเจ้าของบ้านและผมก็สบายใจกันทุกคนแหละครับ
ปกติก็ใช้อยู่แล้ว วันนี้ช้างทั้งหลังภูมิใจจริงๆครับ
นั่นคือเหตุผลที่ 15 แบรนด์วัสดุก่อสร้างชั้นนำรวมกันเป็นตราช้าง เพื่อบ้านที่ดีที่สุดของคนไทย
ตราช้างสิครับ มีทุกอย่างที่อยากได้
ตราช้างสิคะ มีครบ
ใช้ช้างทั้งหลังสร้างบ้านง่าย
ตราช้างครับ ชื่อเดียวได้บ้านทั้งหลัง
รวมเป็นหนึ่งเดียว ตอบได้ทุกความต้องการ ตราช้าง
ตราช้างสิครับ มีทุกอย่างจริงๆ ทั้งหลังคา ฝ้า ผนัง พื้น และระบบประปา
เรียกว่าทุกอย่างของบ้านชื่อเดียวเลยค่ะ ช้างทั้งหลัง
รวมเป็นหนึ่งเดียว มีครบสร้างได้ทั้งหลัง ตราช้าง
ใช้ช้างทั้งหลังสร้างบ้านง่าย ทุกส่วนของบ้านก็ลงตัวไปหมดแล้วครับ
ลูกค้าเขาก็เลือกง่ายไม่ต้องพูดเยอะ ตราช้างชื่อเดียวรับประกันได้เลย
รวมเป็นหนึ่งเดียว มั่นใจได้ทุกเรื่อง ตราช้าง